กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือน ธันวาคม วันนี้เป็นการพยากรณ์แบบรายเดือนนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เบยิปซีคลายใจได้นำหินสีนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยพี่ๆนะคะ ทุกคนเลยได้รู้จักกับหินมงคลนะคะ อย่างชิ้นนี้นะคะเราเรียกว่า rose quartz ค่ะ เป็นหินแห่งความรัก อันนี้ rose quartz มาจากมาดากัสการ์นะคะ rose quartz มาดากัสการ์เป็นหินแห่งความรัก ผู้ที่ได้ครอบครองเนี่ยจะมี ช่วยนะคะส่งผลให้ผู้ที่ได้ครอบครองมีได้รับความรักใคร่ความเมตตาปราณีจากบุคคลที่อยู่ในวงสังคมค่ะนะคะเห็นไหมโหระระหว่างที่เบหยิบเขานี่ขึ้นมานะคะก็มีความเย็นมากๆเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมอันนี้เราเรียกว่า rose quartz ต่อมานะคะเดี๋ยวเบจะให้ดู red jasper ค่ะ อันนี้เป็น red jasper มีความเย็นมากเลยทีเดียวค่ะ red jasper นี่มีคุณสมบัติช่วยให้ผู้ที่ได้ครอบครองไว้เนี่ยนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงกล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองค่ะนะอันนี้เราเรียกว่า Red Jasper แล้วถ้าเกิดช่วยในเรื่องของสุขภาพ Red Jasper ก็จะช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนของโลหิตทำให้โลหิตเนี่ยไม่เหนียวหนืดนะคะทำให้โลหิต มีการสูบฉีดเลือดได้ดีค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวบีให้ดูอีกค่ะต่อมาเป็นลาบราดอไรท์ค่ะลาบราดอไรท์นี่นะคะเป็นหินแม่มดนักพยากรณ์เนี่ยควรต้องมี เพื่อนๆดูสิคะมีโอปอเรเซนด้วยนะคะมีแสงโอปอเรเซนด้วยมีพลังโอปอเรเซนอยู่ในก้อนหินก้อนนี้ด้วยค่ะเราเรียกว่าลาบราดอไรท์ส่วนโอปอเรเซนนี่นะคะคนจีนเรียกว่าจิกเฉียกค่ะนะคะ โอปอเรเซนเนี่ยเป็นอะไรที่คนจีนชอบมากเลยทีเดียวและนักพยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นนักพยากรณ์ส่วนไหนของโลกใบนี้นะคะควรต้องมีเขาไว้ในครอบครองค่ะนะหินพวกนี้เป็นหินมงคลเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่มีความสนอกสนใจสามารถไปที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาได้นะคะอยู่ที่ ร้านสโตนบิลิเวอร์นาคนิวาสยี่สิบเอ็ดลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองค่ะและนอกจากนี้นะคะโอ้วันนี้มี เอ่อ พี่ไข่ค่ะนะคะบางท่านก็เรียกว่าไอ้ไข่ พี่ไข่นะคะอันนี้ก็จะเป็นพี่ไข่ขี่ไก่นะคะอยู่ที่บ้านบุญค่ะนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นอนันตชัยเหนือเมฆนะคะเป็นรุ่นอนันต์เหนือเมฆค่ะนะคะรุ่นนี้ดีมากเลยแล้วปลุกเสกที่บ้านบุญค่ะนะคะสระบุรีนะคะองค์นี้มีพลังมากเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วต่อมานะคะอันนี้จะเป็น หินสีมงคลค่ะเราเรียกว่าแก้วขนเหล็ก นะคะคนไทยมีความนิยมมากเลยเรียกว่าแก้วขนเหล็กมีพลังมากเลยทีเดียวค่ะระหว่างที่เบจับอยู่นี่นะคะเขาก็มีความเย็นมากคุณสมบัติของเขาเนี่ยช่วยให้นะคะผู้ที่ครอบครองเนี่ย ปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นพลังลบพลังลึกลับพลังลี้ลับนะแล้วเขาเป็นหินที่มี คุณสมบัติพิเศษคือเวลาที่เวลาเบไปดูดวงอะค่ะเบจะพกติดตัวไปด้วยนะคะทำให้ตัวเบเองเนี่ยไม่กระทบกับพลังลบๆที่ติดตัวลูกค้ามาค่ะนะภาษาอังกฤษเราเรียกว่าลาบราดอไรต์ค่ะมีความสวยงามมากแล้วก็มีความเย็นมากๆเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมต่อมานะคะวันนี้เบก็ได้นำไพ่นะคะชุดไรเดอร์เวทมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ เป็นการพยากรณ์แบบรายเดือนนะเห็นไหมไพ่ชุดนี้เนี่ยมีอายุยาวนานนับร้อยปีเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามา ไล่มนต์ไล่คาถากันนะคะก่อนพยากรณ์ดวงชะตา ไพ่ชุดนี้ผู้วาดชื่อท่านพาเมล่าคอมแมนสมิธนะคะไพ่ชุดนี้มีอายุยาวนานนับร้อยปีดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีพลังมีความเข้มขลังมีพลังมากเป็นพิเศษค่ะท่านผู้ชม นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาไล่มนต์ไล่คาถากันก่อน นะคะ เอาละค่ะเชิญเพื่อนๆพี่ๆและทุกคนทั่วโลกเข้ามาในรายการของเบยิปซีคลายใจกันได้แล้วค่ะเริ่มเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะเวลานำหินนำไพ่เนี่ยของครูบาอาจารย์มาใช้ก็จะต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้งค่ะ เอาละเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจขออนุญาตเลือกไพ่ออกมาเนี่ยจำนวนสิบใบแทนตัวท่านที่เกิดวันอังคาร เอาละค่ะเลือกไพ่ครบแล้วนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะ วันนี้การเรียงไพ่เนี่ยเรียงไพ่ตามภพต่างๆนะคะ เอ่อเป็นภพหยิบเกินมาใบหนึ่งเก็บเข้าที่เดิมนะคะคราวนี้เราเรียงไพ่เนี่ยตามภพ ต่างๆค่ะซึ่งหลักสูตรนี้ก็คือเป็นหลักสูตรของท่านอาจารย์ธนากรสินเกษมนะคะ ใบแรกเลยเนี่ยก่อนอื่นเบยิปซีคลายใจต้องบอกก่อนว่าท่านที่เกิดวันอังคารเป็นผู้ที่มีความอดทนมากเป็นผู้ที่ทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมีความคิดที่รวดเร็วคิดไวทำไวนะคะเป็นผู้ที่มีความอดทนอดกลั้นผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ย ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Nine of Wands Nine of Wands ก็บอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดวันอังคารนะ ประจำเดือนธันวาคมนี้ตัวท่านอาจจะต้องมีในเรื่องของงานยุ่งงานเยอะงานแยะอาจจะต้องอยู่กับงานจนปวดศีรษะเลยทีเดียว ถ้าไพ่ออกมาแบบนี้นะคะแนะนำให้หาตัวช่วยดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าทำคนเดียวอาจไม่ทันหรืออาจจะถ้าหากมีคนช่วยแล้วเนี่ยผู้ที่มาช่วยอาจจะ มีไอเดียดีๆมีทางรัฐเนี่ยช่วยท่านได้นะคะหรือทางที่ดีท่านอาจจะเปิดโซเชียลมีเดียจะเป็น YouTube เป็น Facebook นะคะเข้าไปรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านกำลังทำอยู่ เพื่ออาจจะมีไอเดียอะไรดีๆแล้วก็สามารถทำให้หน้าที่การงานของท่านมันง่ายขึ้นนะคะต่อมาตำแหน่งของกระดุมพระเนี่ยได้ไพ่ Ten of Cups บอกให้ทราบเลยว่าการเงินของท่านที่เกิดวันอังคารการเงินมีเงินจับจ่ายใช้สอยเนี่ยส่วนกระแสนะคะการเงินการทองดีและโดยเฉพาะ ท่านที่ทำธุรกิจอยู่ในครัวเรือนทำธุรกิจครอบครัวนะคะการเงินการทองสวนกระแส การเงินการทองรื่นไหลรื่นปรื้ดดีค่ะนะคะ ต่อมานะคะได้ Temperance อยู่ในตำแหน่งของสหชะดังนั้นท่านที่เกิดวันอังคารมีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลในครั้งนี้มีสามารถทำให้ตัวท่านเนี่ยได้พบกับเพื่อนใหม่ๆได้พบกับ บุคคลใหม่ๆนะคะจากการเดินทางแล้วเกณฑ์การเดินทาง ไม่มีอุบัติเหตุ เกณฑ์การเดินทางเนี่ยปลอดภัยนะคะ ต่อมาได้ไพ่ Six of Swords นะคะ บอกให้ทราบว่า บางท่านอาจมีโครงการนะคะที่ต้องการพัฒนาปรับปรุงที่อยู่อาศัย หรืออาจจะมีโครงการในเรื่อง ย้อนกลับมาหน่อยนะขอประทานโทษ สำหรับท่านที่มีโครงการที่กำลังจะพัฒนาปรับปรุง ที่อยู่อาศัยเนี่ยไพ่บอกว่าต้องรอก่อนนะคะ อาจจะต้องรอออกไปก่อนสักหกสัปดาห์หกเดือนนะคะ ต้องรอไปก่อน อาจจะต้องเป็นปีหน้า ปีนี้ไม่ทันละ และสำหรับ ตัวท่านที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ก็คงต้องรอก่อนนะคะ ในไพ่บอกเลยว่าการที่จะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ การที่จะโยกย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ ต้องรอก่อน ยังไม่มียังไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องรอไปก่อนค่ะ อาจจะต้องเป็นในปีหน้านะคะอรอก่อนนะ ต่อมาเนี่ยได้ Nine of Coins Nine of Coins หรือ Nine of Pentacles บอกให้ทราบว่าตัวท่านเองมีโชคนะคะ มีความโชคดี ดังนั้นตัวท่านที่เกิดวันอังคารใน ช่วงเดือนนี้มีโอกาสถูกหวยรวยโปเนี่ยสองรอบเลยนะคะ คือช่วงกลางเดือนนี้กับช่วงปลายเดือนนี้ ซึ่งตัวท่านเองจะต้องตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นคงให้แน่วแน่นะคะ และมั่นใจว่าท่านมีโอกาสถูกหวยรวยโปท่านจึงถูก แต่ตามหน้าไพ่แล้วตัวท่านมีโชคค่ะนะคะ ต่อมานะคะได้ไพ่ Seven of Swords ค่ะไพ่ Seven of Swords บอกว่า ในตัวท่านเองเนี่ยนะคะ มีกิมมิคดีๆ มีไหวพริบดีค่ะ สามารถบริหารจัดการ management สามารถที่จะ ขจัดในเรื่องของสิ่งที่เป็นอุปสรรคกีดขวางกั้นตัวท่านเนี่ยได้อย่างง่ายดายเพียงแต่ต้องทำไมคะ มีสติ มีความอดทน มีความอดกลั้น และมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องนั้นๆเนี่ยอย่างใกล้ชิดนะคะ ต่อมานะคะสำหรับท่านที่ไม่มีคู่ดวงของท่านเนี่ยมีคู่แล้วนะคะในเดือนนี้ ท่านที่เกิดวันอังคาร ตัวท่านมีโอกาสได้พบกับคนพิเศษ และสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ การความรักอะการแสดงออกในเรื่องของความรัก อยู่ในเกณฑ์ดี มีเกณฑ์คัดมีเกณฑ์การพัฒนา ความรัก มีเกณฑ์การเอาอกเอาใจใส่กันอย่างดี และตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รับข่าวดีเนี่ยนะจากคนพิเศษของท่านนะคะ เห็นไหมเลิศต่อมานะคะ ได้ไพ่ Knight of Cups ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของมรณะ ดังนั้นช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย กลางวันก็ร้อนร้อนกลางคืนบางทีก็เย็นเย็นนะคะดังนั้นเรามาระวังการเป็นหวัดช่วงนี้ยังไงก็ตามนะคะท่านผู้ชมเรายังคงจะต้องมีในเรื่องของการล้างมือบ่อยๆใส่แมสทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานระหว่างการเดินทางต้องใส่แมสค่ะแล้วก็ใช้พกเจลล้างมือนะคะอยู่ตลอดเวลารับประทานอาหารร้อนนะคะเห็นไหมต้องคอยหันกลับมาดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของสุขระเขาเรียกว่าสุขอนามัยนะคะต้องกลับมาดูแลในเรื่องของความสะอาดการรับประทานอาหารการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีอย่าให้เป็นหวัดนะคะต่อมาเนี่ยได้ Page of Swords บอกให้ทราบเลยว่าในเดือนนี้เนี่ยตัวท่านเองนะคะหากมีในเรื่องของการเจริญสติการฝึกสมาธิสวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำแล้วก็จะช่วยให้ตัวท่านเองรู้สึกมีความอิ่มเอิบใจมีความสบายอกสบายใจและซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันพระเลยด้วยนะคะท่านที่เกิดวันอังคารสามารถที่จะสวดมนต์นะคะสวดบทสวดมนต์อิติปิโส เกินอายุตัวเองเนี่ยหนึ่งปีหรืออาจจะสวดเงินสวดมนต์นะคะประจำวันเกิดนะคะหรืออาจจะสวด ถ้าสวดมนต์เป็นประจำวันเกิดของตัวเองก็ต้องไหมคะสวดเกินเนี่ยหนึ่งปีหรือบางท่านอาจจะสวดเพื่อขอพรนะคะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภสามารถสวดบทสวดมนต์ภาษาเงินล้านนะคะบทสวดมนต์เงินล้านนะคะบทสวดเงินล้านได้ร้อยแปดจบก็สวดแล้วก็จะดีเลยนะคะเห็นไหมเอาละค่ะโอ้โหไพ่ใบสุดสุดท้ายนี่ก็โชคดีมากเลยนะคะอยู่ในตำแหน่งของกัมมะแล้วได้ Ten of Pentacles หรือ Ten of Coins เกี่ยวกันในเรื่องของเงินเงินทองทองเช่นกันค่ะดังนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารตัวท่านเองเนี่ยดวงสวนกระแสค่ะการเงินการทองดีหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคะทั้งออฟไลน์และออนไลน์ดังนั้นเนี่ยเพียงเพียงแค่ท่านเนี่ยมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องหน้าที่การงานการเงินสิ่งที่ตัวท่านกำลังดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะคะ เงินมาค่ะ นะคะ เบยิปซีคลายใจเนี่ยก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอังคารจบลงแล้วนะคะเบยิปซีคลายใจยังมีคลิปดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการมานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่าน นะคะก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมรายการดีๆของเบยิปซีคลายใจเข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกนะคะโชคดีมีความสุขร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นร่ำรวยในแบบว่ารวยเหลือล้นนะคะแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ